มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปเปิดประวัติหนุ่มหล่อรวยเก่ง สมบูรณ์แบบไปซะทุกอย่าง อย่างชวินเจียรวนนท์เมื่อเพจดังอย่างเจ๊มอย108ได้เปิดภาพหนุ่มข้างกายเบลล่าราณี มีภาพออกมาว่าไปทานอาหารถึงระยอง อีกทั้งเจ๊มอย108ยัง confirm อีกว่าหนุ่มนักธุรกิจคนนี้โปรไฟล์ดีมากหน้าตี๋ๆและทายาทเครือระดับประเทศหมื่นล้านไปเลย งานนี้ทำเอาโซเชียลฮือฮาลุกเป็นไฟถามหากันว่าหนุ่มหล่อคนนี้คือใคร เป็นคนรู้ใจเบลล่าจริงไหม งานนี้ชาวเน็ตคอมเมนต์ว่าถ้านักธุรกิจหนุ่มคนนี้ที่ครอบครัวรวยอันดับหนึ่งของประเทศไทย เชียร์เชียร์เหมาะกับแม่นายมาก และชาวเน็ตยังชี้เป้าไปว่าหนุ่มคนนี้คือชวินเจียรวนนท์ วันนี้แอดมินเลยจะชวนทุกท่านไปเปิดประวัติชวินเจียรวนนท์กันค่ะ และต้องบอกกันเลยว่าหนุ่มคนนี้ทัศนคติดี มีความมุ่งมั่นพยายามสุดๆ เมื่อครั้งเริ่มต้นธุรกิจก็ไม่มีพนักงานทำเองทุกอย่าง จึงไม่แปลกใจเลยที่เขาจะประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย ชวิน เจียรวนนท์เมื่อได้ยินนามสกุลนี้แล้ว คงไม่มีใครที่ไม่รู้จักตระกูลนี้ เพราะตระกูลเจียรวนนท์นั้นร่ำรวยอันดับหนึ่งของประเทศไทย โดยนิตยสารฟอร์บเอเชียให้พี่น้องเจียรวนนท์เป็นมหาเศรษฐีไทยที่รวยที่สุด มีมูลค่าทรัพย์สินกว่า 30,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเขาก็คือทายาทของตระกูลเจียรวนนท์นั่นเอง สำหรับชวินเจียรวนนท์เขาคือนักธุรกิจหนุ่มไฟแรง ทายาทของเครือเจริญโภคภัณฑ์ CP เป็นลูกชายของขจรเจียรวนนท์กรรมการบริหารบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด ชวินเป็นหนึ่งในนักลงทุนรุ่นใหม่ที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปัจจุบัน เขาดูแลและบริหารทรัพย์สินที่มีมูลค่าพันล้านเหรียญ จบการศึกษาจาก Kenan Flagler Business School ของ University of North Carolina at Chapel Hill ในสองสาขาคือ เศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจ โดยเฉพาะสาขาบริหารธุรกิจที่โฟกัสไปในด้านผู้ประกอบการและ Corporate Finance หลังจากสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทด้านธุรกิจ เขาได้เข้ามาทำงานในธุรกิจของครอบครัว เขาเริ่มสนใจด้านการลงทุนเมื่ออายุเพียง 22 ปี และในปี 2014 ได้ก่อตั้ง 2W Group จากนั้นในปี 2018 ได้ก่อตั้งบริษัทนายเบซิลเกี่ยวกับธุรกิจบริหารจัดการกองทุน Private Equity ที่เน้นการลงทุนในบริษัทอยู่นอกตลาดหลักทรัพย์ ทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และบริษัทนายเบซิลยังได้เข้าไปลงทุนในบริษัทเงินติดล้อจำกัดมหาชนอีกด้วย ซึ่งวิลชวินได้เข้าไปนั่งในฐานะกรรมการบริหาร และให้การสนับสนุนด้านอื่นๆ เพื่อให้บริษัทมีการเติบโตและเพิ่มความแข็งแกร่งในระยะยาว เขาเคยเปิดใจกับ Marketing Oops ว่า ผมไม่ได้มองการลงทุนเป็นธุรกิจ และความสำเร็จที่เกิดขึ้น ผมภูมิใจที่ทำทุกอย่างเองไม่ได้มาจากมีนามสกุลใหญ่ อย่างที่หลายคนอาจจะมอง อย่างตอนเริ่มต้นธุรกิจ ไม่มีพนักงาน ผมทำเองหมดทุกอย่าง ตั้งแต่เตรียมเอกสาร ส่งเอกสารก็นั่ง BTS ไปส่งเอง เจรจาเอง ครอบครัวผมก็ไม่ได้ให้อะไรมา เพราะคิดว่าเด็กคนนี้จะทำได้หรือเปล่า และตอนนั้นกว่าจะหาเงินลงทุนได้ล้านเหรียญแรก ผมหา partner เอง ต้องคุยกันแล้วคุยกันอีกไม่รู้กี่เดือน อีกทั้งเขายังมีวอร์เรน บัฟเฟตต์เจ้าพ่อนักลงทุนระดับโลกเป็นไอดอล โดยเผยว่า บัฟเฟตต์เป็นไอดอลของผม เขาเก่งฉลาด มีความสามารถ คุณคิดดูว่าเขาสร้าง track record ได้ในระดับ 24% ทุกปีได้อย่างไร เป็น 60-70 ปี ทั้งที่บริษัทเติบโตมีมูลค่ามหาศาล ผมมองเป็นเรื่องมหัศจรรย์ ที่สำคัญบัฟเฟตต์มี value ดีมากเชื่อเรื่องความซื่อสัตย์ มีความโปร่งใส ยากมากที่จะหานักธุรกิจแบบนี้เป็น good standard ทำให้ผมมีความเชื่อได้ว่า ใครก็ตามที่มีความพยายาม ฉลาด มีความสามารถก็จะประสบความสำเร็จได้ นอกจากเขา ผมได้ศึกษาติดตามอ่านผลงานของชาลีมังเกอร์ และได้เรียนรู้อะไรมากมายจากเขาเช่นกัน ชวินอธิบายว่าสิ่งที่ภูมิใจมากคือความสำเร็จที่เกิดขึ้นมาจากความทุ่มเทของตัวเอง และการเน้นย้ำตั้งแต่วันแรกของการทำธุรกิจ ทุกอย่างต้องให้ดีที่สุด และทุกครั้งเวลาต้องไป present เพื่อร่วมลงทุน เขาจะบอกเสมอว่าผมไม่ใช่ CP ถ้าหวังว่าคุยกันแล้วจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับ CP หยุดคุยกันได้เลย ส่วนการโตก้าวกระโดดมาถึงจุดนี้ หลักๆมาจากการทำงานหนักผสมกับความโชคดี ที่สำคัญมาจากการหาคนที่ดีที่สุดมาร่วมทีม อย่างเช่น ตอนทำนายเบซิลได้พยายามถามทุกคนที่เก่งว่าใครเก่งสุดในเรื่องกองทุน คำตอบก็คือ ดร.คริส ดร.กฤษ พานิชพันธ์ ซึ่งเขาใช้เวลา 18 เดือนกว่าจะชักชวนมาได้บวกกับตัวเขาเองเดินทางเยอะชอบศึกษาและพูดคุยกับคนเก่งๆ อย่างไรก็ตามอย่างที่รู้กันดี การเข้าถึงคนเก่งระดับโลกก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ด้วยความพยายามสุดท้ายเขาก็เปิดใจ เพราะพวกเขามีความสนใจและต้องการหาคนเก่งเข้ามาใน network เช่นกันนอกจากนี้เขายังเคยระบุว่าจะใช้ประสบการณ์จากธุรกิจของครอบครัวมาเป็นแนวทางในการทำธุรกิจซึ่งครั้งหนึ่งกลุ่ม CP ต้องขายธุรกิจของตัวเองเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตการเงินในเอเชียช่วงปี 1990 แต่ที่สุดก็อยู่รอดและขยายอาณาจักรให้ใหญ่ขึ้น ในขณะที่ธุรกิจอื่นๆ ต่างล้มหายไปจำนวนมาก เรียกว่าเป็นอีกหนุ่มหล่อรวยเก่ง ทัศนคติความคิดดี สมบูรณ์แบบไปเสียทุกอย่าง จึงไม่แปลกใจเลยที่เขาจะประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย หากท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอะไร สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะในครั้งต่อไป เราจะพาไปเปิดประวัติย้อนวันวาน หรือพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ